ค่ะ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงมาร่วมงานวันนี้
ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขที่ได้มา มีความสุขที่ได้เห็นคู่รัก แอล จี บี ที คิว ทุกคู่ และที่มีความสุขไปมากกว่านั้นคือ รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจ มีความสุขมาก ๆ ที่วันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มกราคมนี้ จะเปิดใช้กฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วค่ะ
อืมน้องโยเป็นยังไงบ้าง
ของโยก็ดีใจที่ได้มาค่ะ ได้ความรู้ใหม่ๆด้วย แล้วก็ได้เห็นคู่รักค่ะ เห็นความรักมากมายเต็มงานเลยค่ะ วันนี้สนุกสนานมากค่ะ
อ่าเรียกได้ว่าช่วงนี้ก็คือได้เจอทุกคนแบบว่าแฟนๆในไทยอย่างแบบว่าติดติดกันเลยเนาะพี่ฝ้ายเป็นยังไงบ้างคะคือทุกครั้งที่ออกอีเวนต์แฟนๆก็คือจะมาตามคอยให้กำลังใจ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ รู้สึกขอบคุณแฟนๆ ทุกๆ คนมาก ไม่ว่าจะอีเวนต์ไหนที่พวกเราไป ขอบคุณสำหรับแรง support ของทุกๆ คนนะคะ ทั้งไทยแฟน inter fan ความรักพวกเขาเป็นสิ่งมีค่ามากๆสำหรับพวกเราค่ะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
น้องโยล่ะคะ
ของโยก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าทุกคนชื่นใจค่ะ หายเหนื่อยเลยค่ะ
อ่าวันนี้แต่วันนี้มาในคอนเซ็ปต์เซ็กซี่เหมือนเดิมอยู่นะ
เซ็กซี่เหมือนเดิมเหมือนเหมือนงานเมื่อวาน
แต่ว่าพี่ฝ้ายก็สวยพี่ฝ้ายก็บอกให้ชมว่าเขาสวยใช่
ใช่ค่ะว่าไฟใส่กระโปรง
อ่าพี่ฝ้ายสวยทุกวันอยู่แล้
ใช
วเอ่อเนาะเป็นไงเมื่อวานมีสัมไปก็มีคนหลายคนบอกว่าเออพี่ฝ้ายก็ยังแบบว่าเอออยากเห็นได้เห็นไวรัลตัวเองไหม
ไม่ตัดอันที่มันแบบ เราไม่พูดถึงเรื่องเมื่อวานค่ะ อ๋อ ไฟจะขอแก้ข่าว วันเมื่อเช้าไฟเพิ่งคุยกับโยไฟนอนไม่หลับเลยนะไอ้เรื่องคืนคริสต์มาสน่ะ
อ๋อยังไง
คือจริง ๆ แล้ววันนั้นน่ะมันคือวันก่อนคริสต์มาสในวันคริสต์มาสของไฟคือวันที่ ยี่สิบห้า แต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่วันนั้นมันเป็นวันก่อนคริสต์มาส ซึ่งไฟไม่ผิดนะ ไฟขอแก้ตัวแก้ข่าวให้กับตัวเองว่าไฟไม่ใช่ว่าไฟจำไม่ได้แต่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน อันนี้คือปีแรกยูนั่นแหละที่จำไม่ได้
คือต้องบอกก่อนว่าการนับคริสต์มาสของโยกับพี่ฝ้ายต่างกันค่ะเพราะว่าโยอะ
สากลสากลคือยี่ห้า
โยอะ
น้องรับยี่ห้าหรอ
ยี่สี่ห้าใช่
ไม่หนูนับเป็น period เพราะว่าเพื่อนเยอะมาก
พี่อ่ะ โอ้โหพี่ฝ้าย
คือหมายถึงว่าตั้งแต่วันที่
คือเขาก็ยังหาเหตุผลของเขาอยู่ดีอ่ะ
ตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยคือคริสต์มาสอยู่ค่ะเพราะว่าเพื่อนหนูอะมีหลายกลุ่มแล้วก็ต้องแยกกันมาเพราะว่าเดี๋ยวดูแลไม่ทั่วถึงค่ะ
อ่ะแต่ว่าไฟไม่ผิดนะว่าคริสต์มาสสำหรับไฟคือเราเข้าใจคลาดเคลื่อนกันสำหรับเขาเขาเป็นการรวมพลเพื่อนๆเขาแต่สำหรับเราเราแบบจริงจังไงวันคริสต์มาสวันไหนอะไรเงี้ย
อ่า
คริสต์มาสทั้งเดือน
ซึ่งไม่ผิดไฟไม่ผิดว่า
หมายความว่าน้อง celebrate ทั้งเดือนเลยเหรอ
ใช่คือหนูอะอินคริสต์มาสมากแล้วประเด็นคือเพื่อนเยอะมากแล้วก็อยากแบบ spend time แบบ quality แบบว่ากับทุกคนก็เลยให้คริสต์มาสเป็นทั้งเดือนเดี๋ยวเพื่อนน้อยใจถ้าถ้าหนูบอกว่าวันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกหรือยี่สิบสี่เป็นคริสต์มาสอะแล้วหนูแบบไม่ spend time กับเขาว่าคนใดคนหนึ่งอะมันมันจะโดนน้อยใจ
แล้วพี่เราอย่างงี้พี่ฝ้ายจะน้อยใจไหมอ่ะเอ่อ
ใช
พี่ฝ้ายไม่น้อยใจเพราะว่าสำหรับ you อะ December คือคริสต์มาส all month
เดี๋ยววันนี้พี่ขอเป็นพวกพี่ฝ้ายช่วยพี่ฝ้ายบ้างไปแบบพี่ฝ้ายไม่มีคนช่วยเลยทำไมอ่ะถ้างั้นน้องก็ต้อง spend ให้พี่ฝ้ายทั้งอาทิตย์เหมือนกันนะ
ใช่
ถามเขาไหมคะว่าใครมีเวลาให้มากกว่ากัน
เอาน้องก็ตามน้องก็ตาม
เนี่ย ถามยังไงให้หนูดูเป็นผู้ประสบภัยอีกแล้ว
ไม่อันนี้เดี๋ยวนะน้องก็ตามไปแบบทุกที่กับพี่ฝ้ายไง
พี่ไฟไม่ให้ยูตามไปหรอ
ทำไมอ่ะเออเอา
ไม่ใช่ไม่ให้ตามไปยูไม่ว่างเลยเนี่ยวันที่ที่พี่พี่ฝ้ายถามวันที่สามสี่ห้าไปไหนยูก็บอกว่าไปนั่นไปนี่คือแบบพอเวลาว่างยูทำอะไรนอนอะแล้วให้ฝ้ายทำไง
มากล่อม
อู้แต่ว่าเวลา
เนี่ยถามยังไงให้ฝ้ายแบบ
ประสบภัยอีกแล้วเหรอพี่ฝ้าย
วนเออโดนประสบภัยตลอดเวลา
โอเคเดี๋ยวพยายามช่วยนะแต่ว่าเวลาอยู่เขาก็แบบคอยดูแลเราตลอดนะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แล้วสรุปยูจะชนะไม่ได้เลยเหรอคะ
ยูชนะมาตลอดน่ะ
เออให้พี่ฝ้ายบ้าง
แต่ขนาดวันคริสต์มาสเห็นว่าฝ้ายนั่งคิดทั้งคืนเลยนะว่า
ไม่นะตอบก่อนแล้ววันนี้ยูชนะไหมคะ
ชนะค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนจบประเด็นเลย
น้องสงสารพี่ฝ้ายสงสาร <laughs> ประสบภัยอีกแล้ว
ประสบภัยเห็นไหม
เออยังไงอ่ะแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะงั้นพี่ฝ้ายรับเป็นยี่สิบสี่ยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นยี่สิบสี่
คริสต์มาสอีฟคริสต์มาสอะไรเงี้ยถ้าในในทางที่ฝ้ายเป็นคริสเตียนใช่ไหมฝ้ายก็นับแบบนี้แล้วเอ๊ะ
เออ อยากกัน เออ เออ
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่หว่าอันนี้เป็นคริสต์มาสปีแรก
ทั้งเดือน
อ่ะแล้วคริสต์มาสอีฟเนี่ยคือจริงๆเขาต้องอยู่กับแบบครอบครัวคนรักเราจะไปอยู่เขาหรือเปล่า
ใช่อย่างฝ้ายไปไปโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปให้เสร็จก่อนเลย
โอเคค่ะ
อ๋อเราก็ต้องไป
ฝ้ายจะรีบไปโบสถ์แล้วรีบกลับ
ใช่ไหมแล้วตอนนี้เขาต้องมีดินเนอร์อย่างงี้ใช่ไหมพี่ฝ้ายอ่ะเราจะมาดินเนอร์กับพี่
ใช่ค่ะใช่
ของหนูทั้งวันข้ามไปดินเนอร์เลยค่ะ
ฝ้าย
โอเคพี่ยอมแล้วยุ <laughs> พี่ยอมค่ะ
เออ
พี่ผิดเองที่จำคาดเคลื่อน
เออ
ไม่เป็นไรนะคะพี่ฝ้าย
ว่าว่าคริสต์มาสมันควรจะเป็นทั้งเดือนแต่ว่า
ยูให้อภัยพี่ฝ้ายได้เสมออ่ะ
จ้ะขอบคุณนะคะ
เราต้องให้อภัยแหละพี่ฝ้าย spoil น้องมาก่
ใช
แบบเวลาพี่ถามเลยเออเนี่ยถึงคนจะติด skinship มากแล้วก็
เฮ้ยใครเขาติด skinship ไม่มีหรอก
อ้าว โยก็คือจะต้องแบบว่าอยู่แบบพิงซบพี่ฝ้ายตลอดเลยอย่างเงี้ย
หนูบางทีหนูก็ไม่มีอะไรทำ
มันมันเป็น auto ไม่มี
<laughs> แล้วหนูก็แบบ
ไม่ควรดีใจใช่ไหม
คือหนูต้องบอกก่อนว่าหนูอะเป็นคนแบบว่า skinship กับคนที่สนิทใจแล้วซึ่งถ้าหนูนั่งอยู่ในงานอะแล้วหนูอะสนิทแค่พี่ฝ้ายคนเดียวหนูก็จะอยากแบบ
เอาแล้วถ้าหนูไปสนิทกับหลายคนหนูก็จะไปนั่ง skinship นั่งกอดนั่ง
มันไม่มีวันนั้นเกิดขึ้นไงคะพี่ฝ้ายอย่าปักปั๊มยู่
โอเค
ใช่คือ
พี่พี่แค่ถามพี่แค่ถาม
คือหนูนั่งอยู่แล้วพี่ฝ้ายเขานั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะบางทีหนูก็แบบคือหนูอะชอบได้กลิ่นหอมแล้วพี่ฝ้ายเป็นประเภทอาบน้ำหอมหนูก็ชอบไปดมบ้างไปเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆมันไม่ได้มีอะไรค่ะแบบว่าแค่อยากเล่นด้วยอยากอยากดมอยากอยู่ใกล้ๆเฉย
น้องชอบกินน้ำหอมกลิ่นไหนของพี่ฝ้ายที่สุด
จริงๆชอบแทบทุกกลิ่นแต่มันจะมีอันนึงที่ชอบมากก็คือบอกแบรนด์ไม่ได้ตอนนี้ฉีดน้ำหอมยังยังไม่มีแบรนด์อยู่นะคะ
อ๋อ เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เรารู้สึกชอบ
เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งใช่
วันแล้ววันนี้พี่ฝ้ายฉีดมาหรือเปล่า
ไม่ได้ฉีดไม่ได้ฉีดอันนั้น
อ๋อแต่ว่าแต่ว่ามาเจอเราต้องดมก่อนเหรอว่าพี่ฝ้าย
โหใครอยู่ใกล้พี่ฝ้ายก็ได้กินค่ะ
พี่ไม่เคยได้อยู่ใกล้พี่ฝ้ายอยู่แล้ว
อุ๊ย
ใครจะใกล้เกินน้องไม่มีอยู่แล้วน้องเป็นคนเดียวตรงนั้นอยู่แล้ว
แย่จังเลยนะคะ
เพราะว่าน้องตีอาณาเขตทุกที่อยู่แล้ว เออพี่สงสัยอย่างหนึ่งมันนั่งอ่ะมันแบบยังไงมันต้องมือมันต้องพันอ่ะ
เนี่ยไฟไฟอมฟันจนเจ็บฟันอม
คือพี่แบบพี่ไปดูพี่ไปดูน้องแฟนทรายอ่ะพี่รู้สึกว่ามันเนี่ยมันสามารถทำสิ่งนั้นได้จริงเหรอในขณะที่เราคล้องแขนไปมา
ปิดปากอมฟันจนเจ็บเหงือกไปหมดละ
อืมถ้าทำบ่อยๆน่าจะถนัดอยู่ค่ะ
คือเอางี้นะคะคือค่ายอ่ะบอกให้เราอ่ะตัวห่างกันหน่อย ไม่รู้คู่อื่นเป็นไงแต่คู่เราแบบ แยกกันก่อนอะไรเงี้ยค่ะคือเราก็ไม่เอาจริงๆไม่รู้ตัวนะคะเวลาที่อยู่ใกล้กันหรืออะไรเงี้ยมัน
มัน มันหมั่นเคี้ยวเฉยๆค่ะ
ยังไงพี่ฝ้ายหน้าหมันเกิน
คือแบบนั่งนั่งอยู่แล้วแบบหยิกอะ
เออเออจะพี่เห็นน้องชอบหยุ่มพี่ฝ้ายแบบ ทำไมถึงชอบ
ใครจะเป็นผู้ประสบภัยจังเลย
ไม่คือมันอธิบายไม่ถูกเพราะว่ามันก็คงมีแค่โยที่ทำอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นมันเป็นความรู้สึกแบบ อย่างเงี้ย
เรียกว่าเราแบบเป็น
ห้ามพูดนะคะว่าเห็นใครทำแบบนั้นกับฝ้ายห้ามพูดนะคะ ขอร้องละ
ไม่มีพี่ฝ้าย
ใช่
เราเราเป็น partner มาปีกว่าๆน่ะพี่อยากรู้ว่าเราอะไรที่ประทับใจกันและกันมากที่สุด
จริงๆก็ก็ทุกเรื่องของเขานะคะแบบว่าอืม พี่ฝ้ายเป็นคนที่เวลาอยู่ด้วยแล้วรู้สึก ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอบอุ่นแล้วก็ แล้วก็ใจดีค่ะ
พี่ฝ้ายเราประทับอะไรประทับใจอะไรน้องโยคะ น้องลูกของเรา
โยเป็นเด็กอ่อนโยนนะคะ ใส่ใจคนรอบข้าง
ถ้าแบบอยากให้พูดความรู้สึกที่แบบแทนกันและกันคิดว่าอะไรคำไหนที่เหมาะที่จะแทน ตัวพี่ฝ้ายได้ดีที่สุด
มังคุดค่ะ
เพราะว่า
หนูแค่ไม่รู้จะตอบอะไรหนูเลยตอบไปก่อน
แล้วพี่ฝ้ายล่ะ
ถ้าพูดอะไรที่แทนตัวโยใช่ไหมคะ ก็คงเป็นเป็นความน่ารักความสดใส เวลาที่เจอหรือเวลาที่เห็นไม่ใช่แค่ฝ้ายนะใครๆที่เจอน้องก็รู้สึกว่าเวลาที่อยู่ใกล้น้องก็ได้รับความสดใสความน่ารักนั้นไปด้วยก็ทำให้สดชื่นค่ะ
อ่าคำถามสุดท้ายละ คริสต์มาสเนาะมันก็ถามมาตั้งแต่ต้น
เอาอีกแล้ว
ไม่จบกับคริสต์มาสนะ
ไม่พี่ฝ้ายในเมื่อเราเป็นคริสต์เราต้องมีของขวัญเราจะ
อ่า
ของขวัญปีนี้จะมีไหม ให้กัน
มีค่ะมีมีมีอยู่แล้ว
อย่าเอาน้องโยลาคุณ
หนูไม่เคยพลาดเรื่องของขวัญค่ะ
เออ
น่ะเห็นไหม เห็นเห็นนะยัง
ไม่เลทหนูมีแต่ให้ก่อน
เออเรียกว่า
จะมีคำพ่วงคำสร้อยใดๆอยู่ห้อยท้าย
เรียกได้ว่าเรารอลุ้นในโซเชียลได้เลยใช่ไหม
เราปกติเราไม่ค่อยลงโซเชียลค่ะว่าเราให้อะไรกัน
สักหน่อยสักหน่อย สักหน่อยไหม
ปกติถ้าให้อะไรกันหรือไปไหนก็มักจะ มักจะไม่ลง
เออสักครั้งสักครั้งได้ไหมแบบเป็นของขวัญให้แฟน
คือจริงๆเราสองคนเป็นของขวัญให้กับแฟนๆอยู่แล้ว
ๆโอ้ โห
เพราะเราตั้งใจผูกโบ
แฟนตัวรอดเลย
ผูกโบตัวเองให้เป็นของขวัญกับแฟนๆเลย
คือจริงๆการได้มาสัมภาษณ์กับพี่ๆอ่ะก็เป็นของขวัญให้ทั้งหนูและแฟนๆ
พี่ก็ดีใจเหมือนกันค่ะกว่าจะได้คิวสัมภาษณ์ก็คือแบบยากมากเชื่อว่าความสุดๆอ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจสำหรับปีหน้าของคู่เรา
ค่ะก็ สำหรับแฟนๆนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะ แล้วคอย support พวกเราแบบนี้ไปนานๆ พวกเราก็สัญญาว่าจะตั้งใจทำผลงานที่มีคุณภาพออกมาให้กับแฟนๆ ได้เห็นได้ชมกันนะคะ และที่สำคัญอยากบอกว่าใกล้จะปีใหม่แล้ว อยากให้แฟนๆ ทุกๆ คนมีความสุขอะไรที่ไม่ดีก็อยากให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่า เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กับปีใหม่นะคะ แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆ พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะตั้งใจรักทุกคนให้ดีที่สุดเลยค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามผลงานของพวกเราในอนาคตเร็วๆนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามได้ที่ Nine Star Studio นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ไม่ว่าเราจะมากี่อีเวนท์ทุกคนก็ตามมา บางคนบินมาจากประเทศอื่นด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พักผ่อนกันเยอะๆนะคะ
ระหว่างนี้รอคิดถึงก็บอกแฟนๆว่าปั่นวิวแบงค์กลับไปปั่นวิวแบงค์รอก่อน
ใช
ใช่
่
อ่
ค่ะ
ค่ะ
าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
insert ค่ะ ส่งมือวิดีโอพี่ฝ้ายโอเค นี่ค่ะ
ของด้วยค่ะแม่ว่าสี่ร้อย